สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนต้มตัวลูกแปะก๊วยนะคะ ว่า จะทำยังไงถึงให้อร่อยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเอาตัวเกสรด้านในของเม็ดอะค่ะออกมาก่อนนะคะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าลูกแปะก๊วยเนี่ยค่ะ มันจะมีฝั่งที่ฝั่งเล็กใช่ไหมคะ กับฝั่งใหญ่ ฝั่งใหญ่เนี่ยจะเห็นจุดตรงนี้ค่ะ เป็นเกสรที่ทำให้ขมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวนี้ออกนะคะ โดยการที่ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ไปในทางด้านที่เล็กดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราต้องเอาตัวนี้ค่ะออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นตัวนี้จะทำให้ขมแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการต้มน้ำเชื่อมใส่กับตัว เม็ดแปะก๊วยนะคะ ก็คือเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะ เราก็ใส่ตัวเม็ดแปะก๊วยเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะต้มไม่นานเพราะว่าเม็ดแปะก๊วยเนี่ยคือมันสุกมาอยู่แล้วนะคะ พอน้ำตาลเดือด น้ำตาลละลายแล้วก็เดือดนะคะ เราก็ใส่ตัว แปะก๊วยลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ คือตัวน้ำตาลเนี่ยค่ะ มันจะช่วยเคลือบให้ตัวเม็ดแปะก๊วยอะค่ะ ใสนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆในการ ต้มเม็ดแปะก๊วยให้อร่อยนะคะ พอเรา ต้มเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็สามารถแพ็ค ใส่ขวดน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เอาไว้ทานกับพวก ขนมไทยๆได้นะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นพวกเต้าทึง หรือไม่ก็น้ำเต้าหู้ หรือว่าใส่ในตัวสลัด ได้หมดเลยนะคะ สะดวกและก็ง่ายเวลา เวลาเราเตรียมอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำได้หลายเมนูอะค่ะ ค่ะ อันนี้คือแปะก๊วยที่เราต้มกันวันนี้นะคะ แปะก๊วยเนี่ยดีกับสุขภาพนะคะ นอกจากเราทำเป็นขนมหวานได้แล้ว เรายังสามารถนำมา ทานกับสลัดแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทดลองทำดูกันนะคะ